ทำไมทำบุญทำทานมากมาย คนทำบุญเป็นร้อยวัดทำบุญหมดเงินไปเป็นล้าน ทำไมในขณะที่ตายไป ทำไมจะต้องไปตกนรก ทำไมจะต้องไปทุคติ มาฟังคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ขณะที่คนเราเนี่ยกำลังจะตาย แล้วคนเราเนี่ยตอนที่มีชีวิตอยู่ ไม่เคยฝึกจิตเลยไม่เคยฝึกอานาปานสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ฝึกไว้เพื่ออะไร ฝึกไว้เพื่อจะได้ไม่หลงการตายนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนเรากำลังจะตายเนี่ย พระท่านจึงบอกว่าให้นึกถึงผลบุญที่ตนเองได้ทำมานะ ให้นึกถึงพระที่ตนเองกราบไหว้เพื่อให้เป็นสโนบาย เพื่อจะได้ไปสุคตินั่นเอง ประมาณนี้ เวลาที่โค้ชแบงค์ไปเห็นมาเนี่ยคนมีเงินคนมีทองทำบุญเยอะทำทานเยอะตกนรกมากมาย ถ้าโค้ชไม่มาเห็นโค้ชจะไม่มาเล่าให้ทุกคนฟัง อันนี้คือโค้ชเห็นจากการที่ปฏิบัติเอง ใครไม่เชื่อไม่ต้องฟังนะครับ ใครไม่เชื่อออกไปไม่ต้องฟังนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง มาพูดให้ฟังจะได้รู้เรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ เวลาที่คนเราเนี่ยกำลังจะตาย คนเราเนี่ยกำลังจะตายใช่ไหม ตอนนี้จิตวิญญาณเนี่ย เกิดความกังวลกระวาย จิตวิญญาณเกิดความกระสับกระส่าย จิตวิญญาณเกิดความละโมบโลภมากเกิดขึ้น เกิดการเป็นห่วงทรัพย์สินธนาคารเกิดขึ้น วิญญาณจะไปไหนทุกคนรู้ไหม วิญญาณก็จะต้อง ไปตกนรกนั่นเอง ถ้าต่อไป เกิดในขณะที่กำลังจะตาย วิญญาณเนี่ยเกิดการสั่นคลอนต่อคุณพระรัตนตรัยเกิดความสงสัยในพระรัตนตรัยว่าทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือไม่เชื่อหรอกว่า ทำดีแล้วจะได้ดี ไม่เชื่อหรอกว่าความชั่วมีจริง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันทีไปเกิดเป็นหมาทันที ประมาณนี้ต้องเข้าใจ อ้าวเราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ความคิดของเราเนี่ย พาให้วิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยที่นั่น ความคิดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมก็ดีตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยหรือว่าจะเป็นอกุศลก็ดี กุศลกรรมเนี่ยจะนำพาให้เราไปสวรรค์ กุศลกรรมก็คือความดีสิ่งที่ดีงาม อกุศลก็คือสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่นำพาให้ใจเราเศร้าหมองใจเราเป็นทุกข์นำพาให้ไปทุคติก็คือไปตกนรกนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยมีวิธีแก้อยู่ในเรื่องหนึ่งว่า ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็ควรที่จะรักษาศีลให้ดี เราก็ควรที่จะให้ทาน คือการไปทำบุญที่วัดนั่นแหละ การให้ทานให้ด้วยกำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทก็เป็นบุญ แต่จงจำไว้ว่าสิ่งที่เราจะยึดเหนี่ยวมากที่สุดเนี่ยคืออะไร คือเราจะต้องเจริญอานาปานสติกรรมฐานให้มากๆ ให้มากกว่าการให้ทานอีกเพราะอะไร จิตมันจะได้ไม่หลงตาย ถ้าไม่เกิดดวงตาเห็นธรรมไม่เกิดรู้แจ้งเห็นจริงจิตจะไม่หลงตาย พอคนเราหลงตายเนี่ยสังเกตดูไหม แม้แต่จะทำบุญมามากมายทำบุญมาเป็นร้อยวัดเป็นพันวัดทำบุญมามากขนาดไหน บุญก็ช่วยเหลือคนไม่ได้ ตกนรกทันทีเวลาคนเราเนี่ยใกล้จะตายเนี่ยให้สังเกตดูง่ายๆถ้าหลับไปอย่างสบายหลับอย่างสงบ วิญญาณไปสุคตินั่นเองคือได้ไปสวรรค์ แต่ถ้าหลับแล้ว ชักดิ้นชักงอตาค้างเนี่ย วิญญาณตกนรกแน่นอนไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยลังเลอะไรเลยทั้งนั้นเวลาที่คนเราเนี่ยกำลังจะตายเนี่ยจิตมันเกิดความกังวลกระวาย อันนี้เนี่ยเป็นความเชื่อของปัจจตังนะ ใครไม่เชื่อไม่ต้องเข้ามาฟังอันนี้คือโค้ชพูดด้วยธรรมะที่โค้ชเนี่ย รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวเองครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยไม่เชื่อหรอกไอ้โค้ชแบงค์มันพูดโกหก มันอวดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องจริงครับใครที่เข้ามารับชมก็กดแชร์ ให้โค้ชหน่อยนะเพื่อเป็นมหากุศลนะครับเพื่อจะได้รู้กันนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวจะบอกให้นะว่า เวลาคนเราเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันถูกกำหนดอายุมาแล้วว่าจะให้ตายเท่าไหร่เท่านั้นเท่านี้ เราจะไปตายก่อนอายุไขไม่ได้ ถ้าไปตายก่อนอายุไขเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุอย่างนั้นอย่างนี้เขากำหนดมาว่าให้ตายอายุ59เนี่ย แล้วก็ไปตายอายุ46อย่างเงี้ย46ใช่ไหม ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอย่างเงี้ยดวงวิญญาณก็จะกลายเป็นสัมภเวรีสัมภเวสีทันที และตอนนี้เกิดอะไรขึ้น พญามัจจุราชเนี่ยท่านจะไม่มีสิทธิ์ไปเอาดวงวิญญาณมาเลยนะเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน หน้าที่ของท่านจะเอาดวงวิญญาณมาได้ก็คือ3วันไปแล้วก็คือผู้ที่ตายจากธรรมชาตินั่นเองตายจากการเจ็บป่วยคืออันนั้นแหละคือสิ้นอายุขัยเขาแต่ถ้าตายผิดธรรมชาติคืออุบัติเหตุอย่างเงี้ย จนกว่าที่จะครบอายุขัยเขาถึงจะมาเอาดวงวิญญาณไปได้พญามัจจุราชก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยโดยเป็นเหตุผลว่าทำไมโค้ชไปสถานที่ต่างๆเวลาโค้ชปั่นจักรยานไปออกกำลังกายหรือตามถนนหนทางเนี่ยผีมากมายเลยสัมภเวสีมากมายเลยมาจากไหนก็มาจากอุบัติเหตุนี่แหละ รับบุญก็ไม่ได้นะเมื่อเป็นสัมภเวสีรับบุญก็ไม่ได้นะ ได้เฉพาะของกินที่นำไปให้ รับบุญไม่ได้นะจนกว่าที่จะมีคนเป็นเจ้าภาพบวชพระให้ถึงจะได้รับนะสัมภเวสีก็จะต้องทนทุกข์ ตั้งแต่อายุ46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 13 ปีที่ต้องทนทุกข์ทนทรมาน เมื่อทนทุกข์ทรมานแล้วเนี่ยพญามัจจุราชถึงจะได้เอาบุญถึงได้จะได้มาจับดวงวิญญาณไป จับดวงวิญญาณไปเพื่อจะได้ไปตัดสินคดีความประมาณนี้ครับ